สวัสดีเจ้าครับวันนี้ตื่นแล้วนะ จุดประสงค์จุดมุ่งหมายของวันนี้ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวเราต้องไปหาที่เดินกันตอนเย็นแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะลงไปกินข้าวร้านป้าก่อนซึ่งอาจจะกินเมนูเมื่อวานหรือเปล่าไม่รู้คือคิดไม่ออกคือแม่งพอคิดไม่ออกแม่งก็เริ่มสแปมแล้วไงกูก็เป็นคนแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟร้าน LOC นะร้านเดิมร้านดีร้านประจำของเรานะที่กินแล้วเหมือนอยู่ในภวังค์ขึ้นสวรรค์ไฉไลจิมพีนะ ยอดเยี่ยม แล้วก็ วันนี้ตื่นไหวปะวะก็เอามาไม่ไหววันนี้ตื่นประมาณ 8 โมงกว่านะแล้วก็นอนไปเปื่อยดูพี่สรยุทธ์นะกับน้องไบร์ทนะเรื่องเล่าเช้านี้ จริงไม่ใช่น้องไบร์ทว่าเขาเป็นพี่ไบร์ทหรือเปล่าพี่ไบร์ทกู แล้วก็อะไรอีกวะทำอะไรอีก ประมาณนี้แหละแล้วก็มีคุยกับน้องแฟรงค์นิดหน่อยนะเรื่องงานของน้องแฟรงค์ก็โอเคยอดเยี่ยมเดี๋ยวยังไงเริ่มวันกันโดยการลงไปกินข้าวครับสวัสดีจ้าครับเริ่มวัน มึงกูขอโทษวันนี้กูไม่ได้ถ่ายเลยเลยเหี้ย <laughs> วาร์ปมาเจอกันทีก็ตอนเย็นเลยหลังจากที่ไปกินข้าวร้านป้านะสิ่งที่กูทำก็คือกูขึ้นมานั่งบนห้องแป๊บนึงแล้วก็คิดได้ว่าเอ้ยเหี้ยวันนี้ว่างจัดไม่มีใครติดต่ออะไรมาเลยก็เลยออกไปขับแก๊ปนะได้ลูกค้าคนนึงแล้วเหมือนเขาอะเรียกต่อให้กลับมาเหมือนแบบกลับจากที่นึงไปส่งที่นึงแล้วก็รอเขาแป๊บนึงแล้วเขาก็กลับมาส่งที่เดิมซึ่งรายได้ก็โอเควันนี้คือไหนๆมันก็แบบขับแบบไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วเอางานไปทำด้วยนะ จริงๆมันไม่มีงานเว้ยแต่ว่าพกไปเผื่อซึ่งแม่งมีเคสจริงๆแล้วก็เข้าเคสเข้ามาแบบกูดีใจมากเลยอาทิตย์นี้กูไม่ได้ทำเลยแล้วมีชู่เข้ามากูก็นั่งแกจนสุดท้ายก็คือกลับมาส่งลูกค้าเสร็จแล้วกูก็กลับมานั่งทำต่อแล้วมันจบวันพอดีเว้ยแล้วก็แบบพี่เขาก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกูมากูก็แบบกูยังแก้ไม่เสร็จเลยนะเนี่ย <laughs> แต่นั่นแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อวันจันทร์นะแต่ว่าเคลียร์เรื่อง database อะไรไปเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็รู้สึกว่ามันมืดค่ำแล้วแต่ว่ายังไงก็เราจะต้องออกไปเดินกูก็ออกไปเดินแล้วนี่คือผลงานของวันนี้นี่เท่าเมื่อวานเป๊ะไอ้เหี้ยกูแบบเฮ้ยทำไมตัวเลขมันเป๊ะจังวะคือวันนี้กูอ่ะเดินแบบอ้อมที่มันไม่เหมือนเดิมนะเว้ยเพราะว่าตอนแรกอ่ะวนครบแล้วรู้สึกว่าเอ้ยรอบมันแบบเอ้ยมันเหมือนจะไม่ครบนะไม่ครบ2โลนะก็เลยเอ้ยลองเดินย้อนกลับไปกลับมาอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วระยะทางแม่งเป๊ะมากเลยเท่าเดิมก็โอเคแหละอย่างน้อยก็เท่าเดิมได้ทำเหมือนเดิมทุกวันวันนี้วันที่5แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วกูไม่ได้วิ่ง5วันเลยนะเพราะว่ามีวันนึงตอนที่ไปชลบุรีอันนั้นไปว่ายน้ำก็ ถือว่ายังได้อยู่ยังได้อยู่เดี๋ยวกลับไปส่งเพลินที่ชลบุรีแวะไปไหว้ซะหน่อยดีกว่านะเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะได้ไปไหว้หรือเปล่าแต่ว่ายังไงกูก็จะออกกำลังกายทุกวันแล้วก็มื้อเย็นก็เดี๋ยวกินผักต่อแต่ว่าเรามีกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องออกไปรับเพลินเดี๋ยวรอเพลินมาถึงก่อนตอนนี้เพิ่งถึงโอเอซิสเองมั้งตรงบางปะกงเคไปนั่งพักผ่อนก่อนขอโทษที่ไม่ได้อัปเดตเลยทั้งวันเก๋ครับไปรับเพลินกลับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ตอนที่รับกลับมาเพลินบอกว่าอยากออกไปข้างนอกก็เลยแห่กันออกไปเซ็นทรัลเพลินไปกินโคยเตะส่วนกูก็นี่ได้กางเกงแอนวันมา2ตัวตัวหนึ่งใส่อยู่อีกตัวหนึ่งก็นี่สีแดงสดสวยนะ วันนี้ก็จริงๆแล้วถ้าถามว่าทำงานเนี่ย productive ไหมจริงๆก็ยอดเยี่ยมนะกูรู้สึกว่า productive แบบสบายๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้เดินด้วยแต่พรุ่งนี้แอบคิดอยู่ว่า เราจะได้เดินไหมน้าหรือจะยังไงน้าอะไรเงี้ยยังไม่รู้เลยแต่ว่าตอนเย็นก็กินคีนอะไรเหมือนเดิมนะตามนั้น แล้วพวกมึงเป็นไงบ้างนี่เปิดปีใหม่มาทำงานอาทิตย์แรกไหวกันอยู่ใช่ไหมหรือใครเรียนหรือสอบแล้วมันหยุดปะวะสอบแล้วมันหยุดยาวหรือเปล่าไม่รู้ตารางเลยยังไงก็เม้นบอกกันนะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มีกิจกรรมทำเยอะแยะมากมายไกลกองแต่ว่า แผนมันคืออะไรบ้างวะ ไม่เอาอะเดี๋ยวไปทบทวนเองโอเคเจอกันพรุ่งนี้ครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมสวัสดีจ้าครับ
เขาจะอยู่เฉยๆแล้วเขาจะหลับไป ให้มันครบ1 นาที
ทำไมเพื่อนง่วงหรือเปล่า
เริ่ม
เพื่อนง่วงแล้วเหรอ ทำไมถึงง่วง
ความปล่อยให้มันเงียบๆ1 นาที
ไม่เอาจะปล่อยได้ไงเราไม่มี dead air อยู่แล้ว ทำไมเพื่อนถึงทำหน้าขมุกขมวย
ความง่วง
พรุ่งนี้อยากกินอะไรปะ
ยากิโซบะ
อ้าวสรุปอยากกินโซบะไม่กินข้าวแกงละ
กินลูกกลมๆด้วยทาโกยากิ
อ้าวถ้างั้นก็ฮาจิบังนะ
ตอนเช้า
ตอนเช้าก็ฮาจิบังไง
ตอนเช้า
เช้าก็ฮาจิบังไง
ไม่กินฮาจิบังมันแพง
แล้วตอนเช้ามันจะไปมีลูกกลมๆได้ไง
ผมไม่รู้
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เพื่อนอย่านอนปลอมเพื่อนอย่านอนแบบ
เพิ่นง่วงจริงถ้าเพิ่นหลับแล้วเพิ่นหลับไปเลยเพิ่นฝืนตัวเอง
อันนี้เพื่อนทะเลาะบ้างเหรอ
ใช่
ไปนอนบนเตียงดีๆไป
เพิ่นยังไม่ได้อาบน้ำ
อาบน้ำถ้างั้น ห้องแงทำไมอ่ะ <laughs>